สำหรับการเลือกตั้งทั้ง 16 เทศบาลในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครได้มีขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 โดยเป็นการเลือกนายก และสมาชิกสภาเทศบาล 14 แห่ง และเลือกเฉพาะสมาชิกสภาเทศบาล 2 แห่ง ก็คือเทศบาลตำบลสวนหลวง และเทศบาลตำบลบางปลา ทั้งนี้หลังจากที่เปิดหีบในเวลา 8 นาฬิกาก็เริ่มมีประชาชนทยอยออกไปใช้สิทธิ์ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ตนเองมีชื่ออยู่ รวมทั้งผู้สมัครก็ออกไปใช้สิทธิด้วยเช่นกัน บรรยากาศการเลือกตั้งครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ของหลาย ๆ หน่วยบอกว่าคึกคักมาก ประชาชนไปใช้สิทธิกันแบบต่อเนื่องไม่ขาดสาย แม้ว่าบางพื้นที่จะมีฝนตกลงมา แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค หลายหน่วยตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ได้ลงคะแนนกันแบบสะดวกรวดเร็วไม่ติดขัดค่ะ หลังจาก 17 นาฬิกาปิดหีบ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนับคะแนนท่ามกลางประชาชนที่มาเฝ้าสังเกตการณ์ในทุกหน่วย และหลังจากนั้นก็จะไปรวมคะแนนกันทั้งหมดที่สำนักงานของเทศบาลต่างๆ โดยผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการของ 14 เทศบาล ซึ่งจะขอรายงานผลผู้ชนะการเลือกตั้งเฉพาะนายกก็คือ เทศบาลนครสมุทรสาครได้แก่นายชุมพลจันจรัสวัฒนา เทศบาลนครอ้อมน้อย นายบุญชูนินถนอม เทศบาลเมืองกระทุ่มแบน นายอนิวัฒน์ขวัญบุญ เทศบาลเมืองคลองมะเดื่อ นายบัญชาฤทธิศาสตร์ เทศบาลเมืองพันท้ายนรสิงห์ นายวัฒนาแตงมณี เทศบาลตำบลนาดี นางสาวจุไรวรรณเผือกเล็ก เทศบาลตำบลท่าจีน นายรังสรรค์เจรนัย เทศบาลตำบลบางยะแพรก นายพิทูลสุวรรณชัย เทศบาลตำบลดอนไก่ดี นายวิชัยแตงเอี่ยม เทศบาลตำบลแคราย นายสมบูรณ์สุขผล เทศบาลตำบลหลักห้า นายพงศธร ลิมปนเวสกุล เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว นายเทพรัตน์ศรีนิเวศ เทศบาลตำบลเกษตรพัฒนา นางสาวทิพัฒนิชารัศมี และเทศบาลตำบลข้อกระบือ นายกนกศักดิ์ด้วงสงค่ะ ส่วนอีก 2 เทศบาลที่ไม่มีการเลือกตั้งนายก เพราะว่าเลือกไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือเทศบาลตำบลบางปลาและเทศบาลตำบลสวนหลวงค่ะ สำหรับผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลของแต่ละที่ก็มีทั้งได้แบบยกทีมและแบบผสม โดยสามารถดูผลคะแนนได้ทางเพจมหาชัยเคเบิลทีวีหรือเพจของสำนักงานเทศบาลต่างๆ ค่ะ ส่วนการรับรองผลอย่างเป็นทางการนั้นก็จะมีการรับรองผลภายใน 30 วัน และอีกเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ที่ไม่ได้ออกไปเลือกตั้งก็คือต้องแจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอ ถึงเหตุที่ไม่ไปเลือกตั้ง เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ โดยจะมีเวลา 7 วันหลังจากการเลือกตั้งค่ะ
สนับสนุนโดย ร้านแก้มใสเปาจี ซื้อ 3 ลูก เพียง 100 บาท โทร 083 068 5897